ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้อง check out ออกจากเอ่อคาเฟ่ Tropical เนาะไปเรื่อยๆปั่นจักรยานไปจากตรงนี้สถานีรถไฟกันตังทุกคนเห็นไหมฮะชะเง้อมองก็จะเห็นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปจากตรงนี้แล้วเราก็จะปั่นจักรยานโรงแรมไป Kantang Loftel นะฮะดูสิทุกคนอุ้ยฮอตมากๆเลยอ่ะนะฮะคาเฟ่ที่ฮอตที่สุดนะฮะทุกคนดูสินะฮะเห็นรถไฟกันตังไหมฮะสุดเส้นทางรถไฟสายอันดามันแล้วก็สถานีที่ติดอันดับหนึ่งในสิบที่สวยที่สุดนะฮะของไทยรถไฟอะฮะเห็นไหมฮะทุกคนนี่ฮะเลิศมากนี่ทุกคนนะอากาศดีมากเมืองน่ารักมากทุกคนจ๋าเห็นไหมประทับใจสุดๆฮะบอกต่อสิ่งดีๆที่นี่จะเป็นแนวแบบ Coffee Bakery แล้วก็อาหารด้วยนะฮะอาหารเครื่องดื่มนะฮะแบบแนวแบบชิลๆแนวสไตล์แบบนอกหาเมืองนอกแนวแบบยุโรปอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยอ้ายนี่ไงป้ายสบายๆทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเนาะเย็นๆอาหารเย็นริมปากน้ำปากแม่น้ำตรังทุกคนจ๋าเป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะที่เราจะต้องบอกต่อให้โลกรู้ให้ได้นะฮะว่ามากันตังแล้วเนี่ยก็คือห้านาทีนั่งรถไฟมาเอ้ยห้าบาทห้าบาทนั่งรถไฟมายี่สิบนาทีจากเมืองตรังทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราปั่นจักรยานจักรยานหรูไฮโซทุกคนว้ายใครเอาระกำมาวางเอาไว้อะใครเอาระกำมาวางเอาไว้ทุกคนจ๋าน่ากินมากเลยอะเออตายแล้วนี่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 มีดอกไม้บานด้วยทุกคนจ๋าสวยอะอันนี้เรารู้จักนะลืมชื่อไปแล้วนี่ค่ะอันนี้ดอกยี่หว่าไหมใช่ดอกยี่หว่าไหมฮะทุกคนหรือว่าจำชื่อผิดวิหมาน่ารักมากหมากันตังแต่รูปร่างเพรียวหุ่นดีค่ะทุกคนไปนี่บรรยากาศแบบโรแมนติกมากๆเลยทุกคนทุกคนมีนายตำรวจเข้าร้านอีกแล้วทุกคนฮอตมากๆนี่ค่ะนี่ต้นสักใบใหญ่ใช่ไหมเขาเรียกต้นสักใบใหญ่ค่ะ Tropical Cafe ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูสถานีรถไฟที่สวยที่สุดนะฮะแห่งหนึ่งที่กันตังไปเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งนะพาไปดูเพราะว่าโอกาสที่จะมาบ่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งอีกคืนหนึ่งเราก็จะไปสบายสบายรีสอร์ทอาหารร้านอาหารที่ปังที่สุดอีกร้านหนึ่งนะฮะนะฮะอันนี้เป็นคาเฟ่ที่ปังที่สุดนะฮะเราไปนี้ก่อนเดินไปแล้วกันนะไม่ต้องปั่นจักรยานฮะนะฮะนี่จะเป็นสำนักสงฆ์ที่ขึ้นไปบนเขาเห็นไหมเขาเขียนไว้ว่า The end of the Andaman นะฮะอันดามันเอ่อ Railway Route Railway ก็คือเส้นทางอันดามันนี่เป็นบ่อน้ำรถไฟจะเป็นแบบนี้เอ้ยขับไปทางนี้จะเจออะไรอะชุมชนนะฮะชุมชนหลังควร นะครับ รถไฟที่สวยที่สุดสถานีนะฮะ สถานีฮะต้องพูดให้จบ เป็นหนึ่งในสิบหนึ่งในยี่สิบของโบราณสถานของจังหวัดตรัง นี่เป็นสถานรักว้ารถรถสวยรถสวย ไม่ไกลจาก Tropical นะฮะคาเฟ่นี่ค่ะ สวยไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านประวัติให้ฟังนะฮะ นี่ครับทุกคนสถานีรถไฟหนึ่งในสิบมาอ่านประวัติกันนะ นี่ฮะ อ่านภาษาไทยไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะพากย์เป็นภาษาอังกฤษ Kantang train station was built during the reign of the King Rama the Sixth and formally opened on the first April nineteen thirteen, which operated from Kantang Station to Huai Yo Station and Thung Song Station. The major duty of this train station was to be the center of the transportation of Andaman region, both railway and navigation as well. เลิศไหมบรรยายเสร็จสรรพเลยทุกคน นี่ฮะ เป็นบ้านขนมปังขิงนะทุกคน นี่ค่ะเขามีเขียนด้วยนะ Gingerbread House โอเค Stylistic of คุณเอ่อกันตัง train station was showing the influence of Victorian architecture called ที่เรียกว่า Gingerbread House เห็นไหมเลิศไหมฮะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบบ้านขนมปังขิง สมัยวิกตอเรียน เป็นอาคารไม้ฉลุสวยงามนะฮะ It is the wooded wooden building with a good ventilated and adorned with the sophisticated wood carved เลิศไหมเลิศเห็นไหมสวยงาม ไปดูซิว่าเรือนขนมปังขิงเป็นยังไงฮะทุกคน ดูใกล้ๆ ก็ไม่ไกลจาก Tropical นี่ค่ะ เห็นไหม Tropical Cafe ลงจากรถไฟกันตังนี่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลัง เราไปด้านหน้าเข้าไปข้างในไป เข้าไปข้างในทุกคน ว้ายสวยอะเข้ามาข้างในยิ่งสวยใหญ่เลย ที่จำหน่ายตั๋วโอเคเราอยู่แต่ข้างนอกใช่ไหมนี่ค่ะ เปิดใช้เป็นครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ค่ะทุกคนนะฮะขนส่งสินค้ามาลงมาเลอินโดค่ะ เป็นสถานีรถไฟที่มีบทบาทสำคัญมาก ๆ มาจนถึงปัจจุบันนะฮะนี่ด้านหน้านี่กะปิเกาะลิบงค่ะทุกคนจ๋าเป็นกะปิกันตังด้วยนะฮะ มันจะมีสองกะปิกะปิกันตังกะปิเกาะลิบงก็บอกอร่อยที่สุดแซ่บสามโลกทุกคนนี่ค่ะ สุดปลายทางฝั่งอันดามันทุกคนจ้ะนี่ขนมปังขิงจะมีสภาพแบบนี้สวยงามมาก มีปลาพยูนเป็นอนุสาวรีย์เล็กๆ มีน้ำพุงน้ำผึ้งปลาหมึกปลาหมึก แล้วก็กะปินะฮะนี่ค่ะว้ายกะปิหนูกุ้งเคยแบบตัวๆเลยเนาะเหมือนกับไม่ใช่กะปิเหมือนมีความมีแต่ตัวกุ้งเลยค่ะทุกคน ว้ายตายแล้วทำไมเลิศอย่างนี้อะกะปิเกาะกันกะปิกันตังจะมีความเป็นตัวกุ้งปุ้งกุ้งเคยเคยเคยค่ะไป กลับโรงแรมแล้วนะทุกคนจะได้ไปลบ memory เนี่ยถ่ายไปเพื่อใจหัวใจรักนะฮะอยากให้ชาวโลกรู้ในสิ่งดีๆที่เรามาเยือนแล้วก็บอกต่อถือว่าเป็นการทำความดีด้วยกันถูกไหมว้ายสวยทุกคนดูสิกล้วยไม้ ว้ายกล้วยไม้สวยมากเลยครับทุกคนดูสิมีความเป็นธรรมชาติ นี่เรือนรับรองค่ะทุกคน ไปกับ Kantang Loftel ก่อนไปปักหลักเนี่ยเอาแต่ถ่ายไปเดี๋ยวก็มือถือตกหล่นอีก มัวแต่พูดไปนะฮะสลับกันไปมาสองช่อง โอเคเนาะอุ๊ยด้านหน้าสถานีกันตังทุกคนจะมีนี่ค่ะกล้วยไม้ที่ได้ชื่อว่าใหญ่ ใหญ่ที่สุดในโลกนี้เป็นกล้วยไม้ นะฮะอันนี้ฮะจะเป็นกล้วยไม้ที่พันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นแบบนี้ฮะนี่ยังไม่ใหญ่นะฮะยังใหญ่กว่านี้อีก เขาเรียกกล้วยไม้พันช้างกระอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะฮะจำชื่อไม่ได้นี่ฮะอยู่ด้านด้านหลังสถานีเลย ทุกคนที่นี่มีจักรยานลอยฟ้าเหาะเหินเดินอากาศได้ด้วยเห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมฮะเหาะได้ ซึ่งก็ไม่ไกลจาก Tropical Cafe อยู่ด้านหน้าเขียวๆนะ ทุกคนตรงนี้จะมีบ่อน้ำนะฮะบ่อน้ำรถไฟ ที่ไหลลงมาจากภูเขาสูงใหญ่ของเมืองกันตังนะฮะจาก แม่น้ำปากแม่น้ำตังทุกคนนี่ฮะ Tropical ครับป่ะเดี๋ยวเรารีบปั่นจักรยานเบาๆผ่านเมืองตรงอำเภอก็จะเป็นที่ตั้งของ เอ่อกันตัง Loftel ทุกคน เลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารสบายๆค่ะ นี่ค่ะเลี้ยวไปข้างหน้านะแต่เราตรงไป keep going straight ก่อนนะฮะ ก็จะได้ไปพักผ่อน มานี่ต้องทำตัวเหมือนพักผ่อนนะไม่ใช่มาทำงานเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดออนไลน์แล้วก็ทำหลักสูตรในห้อง กันตังลอฟเอ่อ Loftel ฮะทุกคนนี่ฮะ ไปทางนี้เลยนะฮะสบายๆ ร้านอาหารจะอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้ฮะ วันนี้เรามุ่งหน้ากลับที่พักก่อนซึ่งแน่นอนก่อนจะถึงที่พักก็จะเป็นทางไปเรือนพญารัศดา สี่แยกไฟแดงตรงหน้าเทศบาลอำเภอฮะก็เลี้ยวซ้ายก็จะไปต้นยางพาราต้นแรกแล้วก็เอ่อควนตำหนักจันทร์เรายังไม่ได้ไปนะฮะถ้าเกิดไม่มีเวลาไปอย่าว่ากันนะทุกคนทุกคนก็ต้องหาโอกาสไปเองนะไม่ไปไม่ได้นะฮะเรามาลุ้นกันว่าจะได้ไปไหมนะฮะ วันนี้นะดูเวลาดู โอกาส นี่คือเมืองกันตังค่ะทุกคน นี่ฮะเลี้ยวซ้ายตรงถนนค่ายพิทักษ์ซ้ายมือนี่ฮะบ้านพญารัศดาพิพิธภัณฑ์เนี่ยฮะทุกคน แต่เดินตรงอีกนิดก็เป็นสี่แยกก็จะถึงโรงแรมเลย Loftel กันตัง Loftel ว้ายต้นตะบองเพชรทุกคนยังกลับอยู่แคลิฟอร์เนียเลย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ฮะที่บอกว่าไปต้นยางพาราต้นแรก แล้วก็ทางไปควนเขาตำหนักจันทร์นะฮะควนตำหนักจันทร์ฮะ ที่สามารถชมวิวปากแม่น้ำตังได้สวยงามแต่เราตรงมาฮะ เราไม่เลี้ยวซ้ายเหมือนเมื่อวานแล้วนะฮะ แต่เลี้ยวขวายังไม่ได้ไปไหนเลยนะวันนี้ไม่ได้ไปเลยฮะอยากรู้จังเลยเลี้ยวขวาไปทางที่จะไปสุดอยู่ที่ไหน เท่จังเลยฮะปั่นจักรยานไปแล้วก็ถ่ายไปทุกคนก็จะมองเนี่ยทุกคนมองเราคนเดียวเลยฮะทุกคนเลิศไหม เลิศนี่คือที่ว่าการอำเภอกันตังค่ะทุกคนแล้วก็โรงแรมกันตัง Loftel นี่ไงถึงแล้วเดี๋ยวเราอวดห้องหรูให้ทุกคนดูนะเพราะบางคนอยู่ในเมืองกันตังไม่เคยเห็นหรอกว่าห้องหรูๆแบบเนี้ยอยู่ที่กันตัง Loftel นะฮะนี่ฮะทุกคนเดี๋ยวจะอวดห้องต้องระวังค่ะตรงนี้นะฮะรถขับมาด้วยความเร็วสูงนะฮะนี่ฮะทุกคนนี่จ้ะทุกคนเราก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยทุกคนจ้ะสบายสบายมากนี่จ้าทุกคนถึงห้องหรูแล้วจ้ะระเบียงมองเห็นเมืองนะฮะนอนสบายมีความสุขที่สุดมีระเบียงด้านหน้าอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็เห็นอำเภอเห็นอำเภอกันตังและเทศบาลแล้วก็มุ่งไปก็จะเป็น Tropical Cafe แล้วก็สถานีรถไฟกันตังนะฮะโอเคเนาะสวยงามไปเจอกันคลิปหน้านะครับ